พ่อใหญ่แดงพร้อมแล้วออกตัวได้นะครับ ก็ยังเล่นดินทรายเหมือนเดิมนะครับในละแวกนี้ พูดแล้วพ่อใหญ่แดงสายจวดไปแล้ว จวดก็มูครับถนนหลวง เพราะว่าเฟืองรถแกเนี่ยมันเร็วครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เจ โอ เจ็ด ซี นะครับ บัตร เจ โอ อัน เออพ่อแมน เอช โอ เจ็ด ซี ก็ว่าอยู่ เอามัน มันคือหิมะซ้ำกันว่าอันนึงคือหาสูบอันนึงคือหกสูบว่ะ ถ้าเป็นเครื่องสิบล้อก็ เป็น เจ็ด ซี เทอร์โบนะครับก็จะอยู่ สองร้อยหกสิบนะครับแรงม้านี่ค่อนข้างที่จะฉีกครับ ฉีกกับ เครื่องหกล้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามากเลยครับ อันนี้ก็ เอส เค ร้อยครับ Mark ทีนะครับ รถพ่อใหญ่แหล่ขับมาตั้งแต่ สมัยเป็นบ่าวคุณเหลียวว่าไปดิ อันนี้ก็ลูกชายพ่อใหญ่แหล่ครับครับ เราจะสังเกตไม่ยากครับ ลักษณะการขับจะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เขาก็จะเปิดเพลงฟังไปด้วยนะครับ พ่อใหญ่แหล่ครับนี่โอ้ยเดี๋ยวว่าแล้วสิตั้งทาได้แต่ละอันแต่ละปุงกี มันบ่แล้วง่ายแล้ว อาจจะไม่ค่อยได้ขับด้วยนะครับให้แต่ลูกชายครับ ถ้าคนขาดแกก็จะมาขับนะครับแล้วก็ให้ลูกชายนะครับ หกล้อครับ ไปแล้วครับร้อยสี่ห้าครับ นี่ก็ลอกลงไปนี่ ก็ตีไปเมตรหนึ่งแล้วครับนี่ ถ้าเอาคันคูตรงนี้ออกเนี่ยมันก็ต้องเอาทางนี้ลงอีกครับ เพราะว่าที่ขุดลงไปเนี่ยมันก็ลึกกว่า งานนี้แล้วนะครับ ดินก็สวยนะครับแต่ว่าก็ปนหญ้านิดนึงนะครับหญ้าอยู่หน้าดิน ใกล้จะหมดแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าจะเหลือกี่เที่ยวนะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบเที่ยวอยู่ครับนี่ ที่เห็นอยู่เลย นะครับ ไปถึงนู่นนะครับเนี่ย ก็คำนวณเอานะครับตามนั่นแหละนะครับ ถ้าไปถมนี่ถมระยะแค่นี้นี่สุดตรงนู้นเนี่ย ร้อยรถนะครับนี่ถึงจะได้ ขนาดนี้นะครับ แต่ว่าเวลาตักก็จะตักได้เยอะครับ เพราะดินมันอัดแน่นนะครับ นี่ก็จอดรอครับ สายบันเทิงครับนี่ ก็จะเปิดเพลงฟังออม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 อยู่ในนี่ ว่ามันเต้นไปน้ำหือไดบุ ก็ได้ข่าวว่า เดือนเจ็ดเดือนแปดนี่ก็จะแต่งงานแล้วนะครับโอ้เป็นฟังเป็นฝาอยากแต่น้ำเมียดิบัดนี้ <laughs> อืม เดี๋ยวนี้ก็สิบ่ทันอยากแต่ว่า บันแต่งไปแล้วก็สิเอาลูกเอาหลานอีกบัดนี้แม่นบ่ เอาลูกเอาหลานเราจาก นู่นนี่นั่นก็ภาระต่างๆมันก็ตามมานะครับ นี่ก็บริเวณที่ลอกครับนี่ จมให้พญเหลี่ยวะว่ากันนะ <laughs> จากหัว เพิ่งจะมาย้ายมานะครับนี่ ได้ยินเสียงรถวือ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 ก็เลย แม่นละเด้อวะรถพญเหลี่ยวะ ครับเสียง แต่ว่าป่าเนี้ยเนี่ยมันจะซับเสียงได้เยอะมากครับค่อนข้างที่จะเยอะครับเพราะว่าผมจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของป่านะครับเมื่อกี้นะครับ ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งของป่ามันไม่ค่อยได้ยินครับแต่ว่าตอนที่ขุดอยู่แถวเนี้ย ได้ยินไปไกลกว่านะครับได้ยินเสียงดังกว่าเนาะ เสียงมันน่าจะนี่แหละไปชนต้นไม้แล้วก็มันก็จะหายไปเลยนะครับ เพราะว่าเสียงนี่ใช้ อากาศนะครับในการเดินทางเนาะ ในเมื่อว่า มันมีสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ย มันก็จะไม่สามารถทำให้ เสียงมันเดินทางผ่านไปได้นะครับ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนนะครับ เหมือนกับกล้องเสียงเขานี่แหละครับกล้องเสียง ลูกกระเดือกเราเนี่ยมันก็ขยับขึ้นขยับลงนะครับมันก็เกิดการสั่นสะเทือนมันถึงจะเกิดเสียงเสียงนะครับ แต่ว่าถ้าไปเว้ากันอยู่ในอวกาศจังซี่ที่ว่ามันบ่มีอากาศจังซี่มันก็บ่ได้ยินคือเก่า บ่ได้ยินเสียงกันคือเก่า บ่ได้ยินฮอดเสียงเจ้าของ เฮาฮู้อยู่ว่าเฮาเว้าคำว่าอิหยังอืมแต่ว่าเสียงมันบ่ออก เพราะว่ามันมันจะเดินทางเข้าหูเราไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันใส่อากาศเป็นตัวกลางในการเดินทาง นะครับโอ้บอกมากอะสำนักวิทยาศาสตร์เนาะกูก็ได้ เนี่ยครับ จริงๆแล้วนี่ถ้าเป็นในความคิดผมนี่ผมจะเอาคันคูออกตุ๊ดๆให้มันเป็นโอ้ ให้มันเหลือแค่เป็นงานสองงานเลยครับนี่ มันมันจะสวยไปเลยนะ เวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายครับ ไม่ต้องมาตัดคันคูที่มันใหญ่ขนาดนี้ครับนี่ เครื่องนี่ใช้งานฮาริโหดครับเนี่ย ควันก็เริ่มออกแล้วนะครับ นะครับ เครื่องก็ มีไอนะครับน่าจะหลวมหน่อย นะครับแล้วก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยครับดูทรงนะครับ แต่ว่าแห่งแห่งเปลี่ยนนี่แห่งควนขาวดิไหมน้ำมันเครื่องมันนั่นก็เก่าเนาะ มันบ่เหนียวซ้ำเก่าเนาะ น้ำมันใหม่กับน้ำมันเก่าไม่ไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย ถ้ารถเก่ามาหน่อยนี่โอ้ ลองใช้ไปดูสักวันหนึ่งนี่น้ำมันดำปึ๊ดนะครับ รถเก่านี่แม้แต่ว่าเติมเข้าไปใหม่ๆเนี่ย เหมือนกับว่ามันมีเขม่าในเครื่องมันนั่นแหละเนาะ อ่ะ จมกลับไปกลับมานะครับระหว่างรอรถดับนะครับก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งอาจจะไม่ใช่รุ่นเพื่อนผมหรอกแต่ว่ามันก็เพื่อนอยู่ดีเพราะว่า ผมดูสถิติแล้วนี่ คนที่ดูคลิปผมก็จะอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีถึงสามสิบปีนะครับ มันจะมีสถิติบอกทั้งหมดนะครับ ว่า เป็นผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยนะครับ มีลาวก็ดูผมนะครับลาว ก็ดูผมอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ นะครับ อันนี้คือยอดรวมแบบทั้งหมดนะครับเขามาคิดนะครับทุกคลิปนะครับ เพราะว่าคลิปเราเนี่ยก็ไม่ได้ยอดวิวอะไรเยอะขนาดนั้น นะครับ เราไม่ได้ไปก่อแข้งก่อขาใครถ้าจะพูดง่ายๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะไปอยู่หรอกจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไกลหรอกเนี่ยเรียนไปหาเสียท็อปเนี่ยมันก็เว้ากันหูเลี้ยงแล้ว นะครับแต่ว่านี่ก็เออทำไปก่อนนะครับ <coughs> อาจจะ รู้จักกันในอนาคตนะครับหรือว่าอาจจะได้ไปอะไรนะคอลแลบกันนะครับไป เออ ไปหาเหรียญน้ำเหล้าไปอย่างสันนะเนาะ สังเกตดูเลยนะครับช่องรถดำช่องอะไรพวกเนี้ยถ้าเขาจะถ้าเขาอยู่ด้วยกันเกาะกลุ่มกันเนี่ยมันก็จะดึงกันขึ้นครับ ถ้าเรามาอยู่โดดๆอย่างเงี้ยคนก็ไม่ค่อยดูไม่ค่อยเห็นนะครับ เขาคนไม่ค่อยรู้จักแหละครับพูดง่ายๆนะครับ ยอดวิวก็จะน้อยมันก็เป็นธรรมดาเนาะ นะครับบางทีก็ก็เหนื่อยก็ท้อเลยครับ <laughs> เพราะว่า หนึ่งคนไม่ค่อยดูนะครับสองก็ เหนื่อยครับไหนจะร้อนแดดร้อนอะไรอีกเนาะ เนี่ย แต่ถ้าเราตั้งเป็นทีมยูทูบเบอร์ขึ้นมาสักทีมหนึ่งนี่โอ้น่าจะดีครับผมว่านะ เนี่ยสมมุติว่าเขตเนี้ยมันยังไม่มีคนทำใช่ไหม เราก็เปิดขึ้นมาอีกสักสามสี่ช่องเหนียวเอาลูกซ้ายพี่เหลี่ยเปิดน้ำมึงสิเนาะ อย่าสิมันก็จะกระจายเจ้ากระแช่ข่อยกระแช่จังสิแล้วมันก็ สามารถ ดึงกันขึ้นได้นะครับ จมไปครับ กำลังหาเงินครับนี่โชเฟอร์ก็ ไม่ใช่ปัญหาครับเรื่องหาเงินเนี่ยเพราะว่า พนี่เหลือเต็มที่แล้วว่า เราให้ใกล้โต <laughs> โอ้ย ว่าปานนั่นบูซา ย่าพปูเนาะ เอา ก็เว่ากันไปเฮฮาเนาะครับเนาะ ทำธรรมดานี่กันลูกซ้ายเป็นเจ้าของรถพญเหลียวไม่ได้แอมได้ดิเนี่ยอันนี้จ้างลูกซ้ายเนาะ เอ้ยลูกซ้ายเสียเปรียบบางแง่เหรอถ้าพูดถึงว่าเด้ <laughs> ต้นไม้ก็ไว้ครับนี่ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ อะไรเนาะ เนี่ย เบิดธงไม่อยู่จากต้นบุนี่ จะจงไว้เห็ดยังบุ อ่ะ ชมต่อคลิปหน้าครับเพื่อนๆรอรถดำครับไปนานครับโอ้ สวัสดีครับ